ถ้าพูดถึงนาฬิกาสำหรับวิ่งและออกกำลังกายเนี่ยทุกคนคงนึกถึง Garmin Forerunner ซึ่งจริงๆแล้ว Forerunner เนี่ยมีหลายรุ่นมากครับ แต่วันนี้ผมจะพามารู้จักกับ Garmin Forerunner เจ็ดสี่ห้า เริ่มจากแบตเตอรี่กันก่อนเลยครับ ถ้าเป็น Smart Watch เนี่ยจะเปิดใช้สูงสุดได้ถึง เจ็ด วัน แต่ถ้าเราใช้งานจริงเนี่ยก็ประมาณ ห้า วันนะครับ หรือว่าถ้าเราเป็นคนออกกำลังกายทุกวันเนี่ยก็อยู่ประมาณ สามถึงสี่ วัน แต่ถ้าเปิดโหมดที่ใช้งาน จี พี เอส เนี่ยก็จะอยู่ที่ สิบหก ชั่วโมงครับผม ตามมาด้วยดีไซน์นะครับ หน้าจอจะอยู่ที่ สี่สิบสามจุดแปด มิลลิเมตร ซึ่งตัวเรือนเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่หนานะครับ แล้วก็สวมใส่สบายไม่หนักข้อมือ เพราะน้ำหนักเนี่ยเพียง สี่สิบเจ็ด กรัมเท่านั้นนะครับ มีฟังก์ชันการวัดระดับออกซิเจน ติดตามการนอนหลับ ติดตามระดับความเครียด body battery และที่แตกต่างจาก Forerunner สองสี่ห้า ก็คือรุ่นนี้มีเซ็นเซอร์ Barometrics Gyroscope Thermometer ซึ่งเหมาะกับการฝึกซ้อมและวิ่งในป่าเขาได้เป็นอย่างดีครับ ส่วนฟีเจอร์เด่นๆของ Forerunner เจ็ดสี่ห้า เนี่ยจากหมวดการออกกำลังกายเนี่ยซึ่งเป็นที่น่าสนใจของรุ่นนี้ เพราะมีให้เลือกครบทั้งวิ่งปั่นว่าย คือไตรกีฬาเนี่ยโหใช้ได้สบายๆเลยนะครับ ฟิตเนสรวมไปถึงปีนเขาด้วย จุดเด่นของรุ่นนี้คือ Multi Sport ที่เราสามารถกำหนดเองได้ว่าเราจะเลือกกีฬาอะไรในการฝึกซ้อม ซึ่งมีความใกล้เคียงกับไตรกีฬาที่ตอบโจทย์คนรักการวิ่งปั่นว่ายมากๆ เพราะแค่กดโหมดนี้เข้าไปนาฬิกาก็เซตให้ทันทีครับ อันดับต่อมานะครับ Track Run เป็นระบบที่ไว้ติดตามการวิ่งในสนามด้วยการจับ Track โดยดูจากระยะทาง เพชรเฉลี่ย การเต้นของหัวใจ แล้วนำมาวิเคราะห์เพื่อเอามาวัดประสิทธิภาพในการวิ่งในแต่ละรอบ ตรงนี้คือดีมากเลยครับ ทำให้นักวิ่งเนี่ยรู้ว่าเราควรจะปรับปรุงในส่วนไหนของแต่ละรอบครับ อันดับต่อมานะครับก็คือฟีเจอร์ Trend Line ครับผม ฟีเจอร์นี้ผมชอบมากเพราะว่าผมเป็นคนชอบไปต่างจังหวัดครับ เวลาไปต่างจังหวัดเนี่ยหาที่วิ่งยากมากก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็ search ดูครับ พอ search ดูแล้วก็รู้ว่าแถวเนี้ยมีคนวิ่งเยอะเราปลอดภัยแน่นอนครับ แล้วก็ได้เจอเพื่อนๆใหม่ๆด้วยครับ ต่อมาจะเป็น Climb Pro ตรงนี้สายวิ่งแบบผมชอบแน่นอนครับ เพราะว่าจะช่วยให้รู้ว่าพลังงานเนี่ยเหลือเมื่อไหร่เราจะได้เติมพลังงานเข้าไป ถือเป็นการเตือนก่อนหมดแรงนั่นเองนะครับ อีกอันนึงที่ชอบมากเลยก็คือ Pace Pro ครับ เพราะว่าอันนี้จะช่วยในการวิ่งให้มีเป้าหมายโดยการวางแผนคุมความเร็วตลอดเส้นทางเลยครับ สรุปนาฬิกาเรือนนี้นะครับก็เหมาะกับคนที่มองหานาฬิกาที่รองรับในเรื่องของสุขภาพ และก็การฝึกซ้อมแบบเฉพาะทางอย่างโหมดของไตรกีฬานะครับ และนี่ก็คือฟีเจอร์เด็ดๆที่ผมเอามาเล่าให้ฟังครับ